สวัสดีสวัสดีลุงป้านะสุขุสุขคนเด้อจ้าวันนี้กลับมาพบกับน้องแพรวคือเก่าเนาะมื้อนี้น้องแพรวก็สิไปเอาดอกคูณเนาะพี่น้อง อยู่แถวห้วยยาง ย่างก็บ่ย่างเอ้ยจะเป็นเสียง มื้อนี้ก็เป็นมื้อสงกรานต์นะพี่น้องก็สิไปเอาดอกคูณ เอาดอกคูณมาหดตีนพ่อแม่เนาะ
ไปเอากูดีกว่ากูก็อยากเข้านี่ มา กูก็อยากเข้ากูอยากหนี ไปอะไรพ่อใหญ่นี่แล้วเป็นเตี้ยเป็นหน่อยนี่นี่พ่อใหญ่
มันก็ย่างไปเรื่อยๆนะพี่น้อง หมูน้อยพี่น้องเสียงมันเป็นอะไรนะหมูน้อย เสียงมันจี๊ดจี๊ดจี๊ด
เอามือต้อยดาบใส่
นะ
กูเอามือต่อยดาบใส่กู
สัว สัวไม่รู้ เอาสิอย่างไปเอาอยู่ ถงนานะพี่น้อง <laughs> ไปเอาดอกคูณ เดี๋ยวนะ เมื่อวันสงกรานต์ขึ้นมีฝนตก สงกรานต์วันฝนตกเอาว่าน้อง แบบสงกรานต์สีน้ำ อยากได้ปืนฉีดน้ำเลยน้องมันเคยได้ดิ บ่เคยได้จะเถื่อ ฝนก็สิตก
โอ้ยเปียกว่าไหลเลย
อืมโหแล้วนะ ถ้าเบิ่งตอนฮอดห้วยยางเนาะพี่น้อง ตกลงกันเลยพี่น้อง บ่ไปทางห้วยยางมันไกลไปทางอันนี้ดีกว่าพี่น้อง ไปทางนี้ วันสงกรานต์ เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งแห้งพะดังพะเหลื่อมไอ้ไพ่ดับสี่หัดเถื่อบ่เกินน้องเพล ดับไม่แม่มามาแม่แม่มามา ถึงยามดำนาพี่น้องไง ยามนี่ เอ้าประกาศนะ <coughs> เมื่อวานนะน้องขี่รถไถไป ไม่หนีบตีน ยังเจ็บอยู่เลยเดี๋ยวนี้ก็ได้ แต่ก็ทางออกหน้าท่านนี่แล้วนี่
เองยังเก็บอยู่เลยยังเถียงนาสินั่นอีกต่างนี่อีก
เจ็บอยู่เลย
คือเนี่ยจะไปฟังเบิด
น้ำมันคือน้ำมันงอดตอดตีน มันยังว่าท่านปอดน้ำมันกำลังแบบเปียดเปียดเจ็บๆเบาๆ เผาเอาเผามา ถ้าเบิ่งเฮาฮอดกกอันนั้นกับพี่น้องฮอด กกดอกคูณเนาะพี่น้อง ต้นยังนอมไอ เออ เมื่อน่ะเฮามานี่บ่ ไปติดต้นไม้อีก นี่ฉันนั่นต้นดอกคูณเนาะ มันหน้าต่างผู้
ไปใส่คู่อะ
แต่ครัว บ่ เออ นก เจ๊เจ๊ เสียงหนูเสียงหยังก็มี
บอกเขาอีเดียวอยู่นาน
ฮะ บ่แม่นมั้ง เอาปะ
โอ้
มีหัดโทรศัพท์เลย บุยบ๊ายบาย อันทแนวฮาเลย
มาใกล้
เมื่อวานเฮาเฮาเฮาอยู่ในไสก็น้อม ได้หาในไหนเห็นเห็นบ้านอะไรเนาะ ใกล้ๆนะ บายไปแต่ครัวสิยืนนิ่ง เปิดทั้งวันไม่ได้
ก็อยู่นะหากับพ่ออยู่เรื่องในโทรศัพท์
เทียงฉันก็มี
เที่ยงก็มีโทรศัพท์
มี
ว่าพี่น้องมันก็บอกให้
มากุ้งเพื่อนฉันก็มี <laughs> วาย เกือบ
ก
เกือบพากล้องล้มแหละพี่น้องเลย เมื่อวานนี้เฮาย่างออกนานะพี่น้องครับ สุดแต่เมื่อวานนี้น้ำแพ้ยังไม่ทันเปียก
บอก
ไปตอนน้ำเมื่อวาน
บอกบอกเองสิฟังอีก
เนี่ยพูดดอก
มันก็ก็ก็
น้องเมื่อวานนะเขาไปทางไหนก็ทางนั้นหรือทางนี้
อืม
เออป้าป้า
เขาเกียบเขาเรียกนะ
บริอยู่นะ
อืม
เออก็ดีแล้วสมัย
ดูหันเดี๋ยว เดี๋ยว
ลานั้นค่ะ
อืม
เออ ตอนนี้น้องแพรวกะสิมาไต่ครัวนะพี่น้อง หน้ามันไม่เหลือกก็ไต่ครัวน้องแพรวลดเงิดโถแถวนั้นก็มี ครัวสะพานหน่อยๆแต่รู้สึกว่า
กระป๋องป้าอืม
เออปลาปลาปลาดุกปลาดุกน้ำ มาแม่เนาะ
กระบอก
กระบอกว่าป่าพี่บ้า
เฮ้ยเบิ้งอีลงไปเอาก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ถามเด้ ข้างใจเลย
หาบ่อนะ แต่ครัวมันก็สูงอยู่เลยพี่น้อง น้องเพียวหา ย่านยังไต่ครัว ย่านไม้ฮัก โอ้ย เสียว โอ้ยที่จริงมาทางนั้นก็ได้ดอกพี่น้องค่ะตามเตี้ยหนึ่ง ทางไปก็คือแบบหกแห้งแห้งหกโคตรโคตรพี่น้องเลย เป็นทางไปเอาดอกคูณของเฮามันจะป่าไม้ ป่าดง จริงๆทำก็มีทาง ไวกว่านี้เนาะพี่น้อง ทางนี่ก็คือแบบ ไวที่สุดกว่าทางนะพี่น้องทางบนทางหัวยางค่ะ อันนั้นมันซ่า พี่น้องทุกคนดอกคูณมีสองต้นนะพี่น้อง เข้ามาหอดแล้วนะพี่น้อง บ่เมื่อยบ่น้อง ถงนา แห่งกันบ้าง ปดีหนาวก็ว่าหนาวปดีฮ้อนก็ว่าฮ้อน ไผสิขึ้นบัดนี้น้อง
บอกคุณแล้ว คุณเอาไปเอามัน
เออ ขึ้นเอาไปเอามัน ไปเลย
พี่น้องหนาเต้นเฮ็ดขึ้นค่ะพี่น้องมันมา
มาก มากอย่ามาเลยเปิดไป
ไข่
แม่งยังวะ ทางผู้ผู้มีหลายผู้ เมื่อมื่อนาเลื่องเอื้อมเตื่อมอยู่ แน่น่าลองสิขึ้นต้นนี่
เออ
ไปขึ้นต้นนั้นเด้อ
บ้า ถ้าเจ้าขึ้นเลย
มาแค่กับคอแล้วนะพี่น้อง
ใช้ด้วยเหรอคุณ
คอเด้อดอกคูณนี่เด้อ ขึ้นน้อง ถ้าสิให้น้องแพรวขึ้นน้องแพรวคงแบบ ขึ้นตะลูดอยู่บอนเก่า ต้นไหนก็มีเด้อพี่น้องแต่ว่าเราสิมาเอาต้นนี้เพราะว่ามันเลยมีดอกคูณนะพี่น้องงามงาม ฮ้อนขนาดมือนี่ ฮ้อนแบบโคตรโคตรเลย ขึ้นได้บ่ โอ้โหโอ้โหใจเย็น หมากคูณ หมาก หมากคูณนะพี่น้อง ระวังได้ <laughs> บอกแล้วให้ขึ้นต้นง่ายๆ
หักมันเป็นไง
แน่เปลี่ยนใจเห็นว่าเห็นว่า ถือหมากคูณไปนำ บอกแล้วให้ขึ้นต้นนั่นต้นนั่นมันมีต้นมะขามพร้อม มันจะ ฮะ บุย คุยจักจี
เขาคิดเพิ่งคิดอะไร
เป็นเมืองเลย เป็นหมู่บ้าน จุกจี อันนี้มันเป็นบ่อนควายนอนว่าป่ะเนาะ ควายนอนอยู่แล้วอันนี้มันเป็นแบบผงๆแล้วก็มีอะไรลายพร้อมมันก็มีที่ลายก็พร้อม อันนี้กระเพาะขึ้นได้อยู่อันนี้มันมีต้นมะขามต้นมะขามหมันนะพี่น้อง บ่ฮักง่ายๆ อยู่เป็นงาดอก งาดอกนี่ฮักพั่วแน่นอน เห็นหมู่บ้านจักรจี อะล่ะกะสีท่าเบิ่งตอนน้องแพรวเอาลงมาให้เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าน้องแพรวสิขึ้นได้หรือบ่ ถ้าขึ้นได้ก็ได้เนาะพี่น้อง แต่ขึ้นบ่ได้ก็คือบ่ได้เลย ต้นนี่ก็ลายคือกันแต่ว่าแนมแต่การมันก็อาจจะบ่ลายไปได้นะพี่น้อง นี่ดอกคูณ น้องแพรวกะสิคอโตขึ้นก็ได้พี่น้องถ้าเบิ่งตอนน้องแพรวเอาลงมาให้เบิ่ง
ใช้เกลือแต่สิกินตัวพูดเจ้า
เฮากะถือเฮากะเอาดอกคูณมาเลยพี่น้องนี่ นี่เนาะดอกคูณ ดอกคูณเฮาก็ได้น้อยนึงนะพี่น้องบ่ได้ไล่แล้วปานใด สภาพมันก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องอันน่ะอันนี้ก็ของน้องๆก็ได้ลายเนาะพี่น้อง ส่วนของน้องแพรวหมุนแอบแยบ สภาพขึ้นไปก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง หน้าเหล่หน้าดำไม่ขุดไม่คิดบัดนี้ก็สิเมื่อแล้วเนาะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนปะเมื่อ
ก็หมัดเด็ดใช่ไหม
เฮ็ดดิ เหมือนยังบ่พอ บ่งามพร้อม
เครื่องบอหมุนเครื่องน้ำคุณตี งาอีกาข้าวง่วงกับคุณ
อืม ใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องแพรในเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่แพรลงเนาะคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสบายดีจ้าปะลุงคลิปหน้าพบกันใหม่นะจ้า